วันนี้กลุ่ม เค เอ็น ยู และแนวร่วมยึดเมืองเมียวดีสำเร็จนะครับหลังจากที่ฐานที่มั่นสุดท้ายของทหารเมียนมาถูกตีแตกโจทย์ต่อไปก็คือการบริหารจัดการพื้นที่นี้จะเป็นอย่างไร
มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นที่บริเวณแนวชายแดนนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายไทยส่งทหารไปตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนหลังพบว่ามีทหารของเมียนมากลุ่มที่หลบหนีออกจากค่ายผาซองมาอยู่ที่จุดนั้นค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมาในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังกลุ่ม เค เอ็น ยู และแนวร่วมยึดจังหวัดเมียวดีได้ซึ่งเข้าไปยึดค่ายผาซองหรือกองพันสองเจ็ดห้าจากกองทัพเมียนมาซึ่งถือว่าเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายได้สำเร็จเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทำให้ทหารเมียนมากว่าสองร้อยนายหลบหนีเข้ามาบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองฝั่งตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเมียนมาปิดสะพานฝั่งเมียนมาทำให้รถบรรทุกจากฝั่งไทยกว่าสองร้อยคันไม่สามารถข้ามเข้าไปได้ค่ะ
ด้านนายสัญญาเพชรเศรษฐ์ในอำเภอแม่สอดบอกว่าเตรียมแผนรองรับผู้หนีภัยการสู้รบเอาไว้สี่จุดนะครับก็คือที่วัดอมราวดีวัดท่าอาจวัดท่าสายโทรเลขแล้วก็วัดไทยวัฒนารามครับทั้งสี่วัดนี้อยู่ในเขตอำเภอแม่สอดนะครับซึ่งทั้งหมดอยู่ใกล้กับชายแดนรองรับผู้หนีภัยการสู้รบได้กว่า หนึ่งหมื่น คนครับนอกจากนี้ก็ได้เตรียมพื้นที่สำหรับผู้อพยพคนไทยที่อาจจะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับก็คือบริเวณสนามกีฬาห้าในอำเภอชายแดนซึ่งอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแปดกิโลเมตรครับ
รองรับนะครับในเรื่องของถ้าหากว่าเกิด มีการอพยพนะครับพี่น้องชาว เมียนมาเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็มีพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวนะครับซึ่งเราได้เตรียม รองรับไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ละพื้นที่รับได้เยอะไหมครับ
ก็แต่ละพื้นที่เนี่ยเฉพาะในจุดตลาดริมเมยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกับเมืองเมียวดีเนี่ย เรามีอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับก็รองรับได้ได้เยอะครับ
นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเพื่อประเมินสถานการณ์และประสานงานกับฝ่ายเมียนมาไม่ให้กระทบกับการค้าชายแดนนะคะ มีรายงานว่ากองทัพบกเมียนมาสั่งการให้เจ้ากรมยุทธการพิเศษที่หกซึ่งควบคุมพื้นที่รัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงและรัฐตะนาวศรีเข้าชิงพื้นที่จังหวัดเมียวดีจากกลุ่มต่อต้านโดยส่วนกลางจะส่งกำลังเสริมในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าไปช่วยค่ะ